อย่างน้อยฉันก็รู้ก็เข้าใจ แต่บอกฉันเป็นคนดี ก็ชมกันสักมากมายแต่ทำไม ไม่รักกัน ผิดตรงไหนก็ไม่รู้ ที่กลายเป็นคนแสนดี เป็นคนดี แล้วมันไม่มีใคร อยากจะเลว อยากเลวให้มันรู้ไปเผื่อมีใครสักคนต้องการก็พอ จะเอาอย่างไร
ฮัลโหล ฮัลโหล welcome มองอย่างเซียน No speak English No speak English.
เพราะว่ารักฉันมีอยู่ในใจ แต่สุดท้ายก็ต้องเธอทั้งใจ กลับมา ครั้ง ฉันเหมือนคนโชคร้าย ที่พบแต่ความหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยกันสักรัก ฉันเธอแล้วสิ เธอเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอยังเคยหลอกเจ้าของใจดวงนี้ จะคอยให้ความรัก ดูแลอย่างดี เธอ มีคน นี้ อาจจะเธอเสียใจ แต่ว่าฉันนั้นยังไม่เคยใจ รอให้เธอ ไปกับสิ่งที่ฉันทำ ทุกวัน ทุกวัน
ไปไหนครับ เข้าไม่ได้เปล่าเนี่ย วันนี้วันอาทิตย์ครับ หัวหน้า V119
ทำไมอ่ะ
เขาว่าให้มาธุระ คุณเฟรส
ตอนนี้
คุณเฟส
ที่ไหนครับ
คุณเฟสอยู่เหรอ
เพราะว่าอาทิตย์มันไม่มีเข้าทำงานนะครับมีคนอยู่
คุณเฟสอยู่เหรอ เพราะคุณเฟสอยู่เหรอ
ไม่อยู่
เฟสก็ไม่อยู่ไงก็เข้าไม่ได้ไง
มีบ้านเดียว
อืม
แล้วก็จะน่าจะแจ้งเพราะว่าอาทิตย์เราไม่มีการเข้าไปในหมู่บ้านเลยเข้าทำงาน ทำไมอ่ะ
อืม
เราไม่มีคนอยู่ในแปลงไปดูเข้าถึงได้เราไม่รู้ว่าจะเข้าไปไงเพราะเขาไม่ได้แจ้งมาข้างหน้าว่าไง
อืม
คือถ้าเขาแจ้งมาข้างหน้าว่ารปขออนุญาตให้คนนี้เข้าไปถึงให้อนุญาตแล้วแต่ควรโทรหาเขาก่อนว่าเอาอนุญาตได้ไหมถึงเข้าไปข้างใน อ่า มอไซค์
พี่หลบก่อน เดี๋ยวเขาเปิดเข้านี่แป๊บนึง มา ฮัลโหลสวัสดีครับ
บัญชี2 ซอย 7ครับ
อะไรปะ สวัสดีครับพี่นนท์สวัสดีครับ ผม add ไปไม่เจอพี่อย่างกี้เนี่ยที่พี่ให้ ID ไลน์มาผม add ไปแล้วไม่เจอค้นหาไม่เจอ อะไรที่ครับ อะไรไป เมื่อกี้ผม add ตามที่พี่บอกมาไม่เจอ พี่ลองพิมพ์ให้ผมมาอีกทีดิครับ
เดี๋ยวครับจะคุยกับคุณเฟซนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับผม ครับ ครับ มาทำอะไรครับผม ขอให้มันดูนะฮะ ได้ได้แค่ดูเดียวนะครับได้ครับ ได้ได้ครับครับได้ครับ ครับสวัสดีครับอ่ะเอารถเข้ามาครับผม หน้าคุณโทรให้โทรมาแล้ว มาสำรวจเฉยๆเดี๋ยวจะให้ปูกระเบื้องสระว่ายน้ำแล้วให้มาสำรวจเฉยๆไม่ได้ทำอะไรก็บอก
ตามนั้นแหละ เอายายเข้าไปไหมล่ะ
พี่เจสวัสดีครับ อนุญาต พี่เจสวัสดีครับพี่
มา
สวัสดีพี่ชาย
แต่ถึงก็บอกเราว่าโอเคให้อนุญาตให้เข้ามา ถ้าเกิดเข้าไปแล้วไม่ทำอะไรยังไม่รู้อีก
อืม พิมพ์ในไลน์แล้วครับพี่ ไลน์หรือ แอปฟ้าครับ V119 แลกบัตรนะ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยเหรอครับพี่ กาโวภาษาไทยเลยเหรอ เอาเหรอครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ดูนะพี่นะเดี๋ยวละลงไลฟ์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวผมลองพิมพ์ดู จะขึ้นไหมภาษาไทย ฮัลโหลฮัลโหล พี่อะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้ว พี่มูสุริยาล่ะครับ มันจะเป็นลูก พี่ตอนเด็กครับผมได้พี่เดี๋ยวผมลองพิมพ์หาดูเนาะ ในไลน์นะพี่เนาะเดี๋ยวผมลองพิมพ์หาดู แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่รบกวนเดี๋ยวลองพิมพ์ดูอีกที สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แดดออกแล้วครับแดดออก แดดแรงมากแต่ก็หนาวครับผม พี่เจตื่นไวครับวันนี้ ขอเป็นหนึ่ง ของคนที่เธอฟังเพียงแค่นั้น ใช่ถือว่าอากาศดีครับผมนนท์ แดดออก แต่มันหนาวฮะอากาศเย็นดีไม่ร้อนแต่ก็หนาวอยู่47 ซอย 1นะทำบ้านอยู่ใช่ปะทำบ้านอยู่ปะ47 ซอย 1ทำอะไรพี่ หัวหน้า47 ซอย 1เขาบอกมา อ๋อครับผมเดินทางปลอดภัยเรียบร้อย
ก็แล้วต้นไม้รถฝนตกอ่ะ
อืม
ต้นไม้หักลงมาใส่รถมาแล้ว เขาบอกว่า ดีลูกมันกับเมียมานั่งอยู่หน้ารถไงแต่มันหักใส่ท้าย ไม่เดินลงรถปุ๊บต้นไม้หักลงเลย
เดี๋ยวผมค่อยลอง add พี่ไปนะพิมพ์ว่ากาโวแล้วพี่มันพิมพ์ได้ไหมภาษาไทย มันเกิดอะไรกับคำว่ารัก ด้วยอะไร ชั่วฟ้าดินสลายสัญญาเธอคนนั้น ครับ ครับ อ๋อทักทายกันนะครับทักทายกันนะครับหนาวๆวันนี้
นอกจาก
เธอสม21เหรอหรือ339
เอ็ด
เม็ดเขียว แดบแดบ รู้เลย
แป๊บนึง แต่วันนี้มั้ง
ผู้ชายนะ
เออ
เขียวอ่ะ อ๋อมันแค่มันแดงเขียวด้วย
เออนี่เขียวอะผู้ชาย คุณเลยใครวะ จอดได้เหรอ
ไลฟ์สดอยู่เนี่ยมีเพื่อนดูบุหรี่เปล่า
ฮะ
อะไรนะ
ไลฟ์สดจริงเหรอ
บ้าโดนพอดี
ภาคใต้ร้านที่มันบุหรี่แล้วขาย การใหญ่สูงเยี่ยม
ยังไม่ได้ add เลยพี่ผมยังไม่ได้ลงไลฟ์เลย
ท่วมนะ
นะ
นะ
เออ
มันไม่ค่อยขึ้น ID Line ผมก็
วันนี้ ร้านประจำเก็บตังค์
add ไม่เจอที่ผม add เมื่อเช้าอะนะ
รับส่งไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยลองใหม่ชื่อเดียวนั้นเลยเหรอพี่ พิมพ์ว่ากาโวมันจะขึ้นเหรอครับ อ่ะเรียบร้อย
ไม่ เขาล็อก นี่คือการเสียงเขาล็อก
อืม พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้พี่ ID Line
ครับ3020ซอย3/6ครับ
น้ำเลย
ครับ บ้านเลขที่25ครับ
มีซอยไหมฮะ บอกซอยไหม บอกซอยไหมครับ
นะครับ
ซอยครับผม
ซอย1
พิมพ์ไม่ได้ครับภาษาไทย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่ ถือว่าดวง บุญยังไม่มีเนาะได้พอโตไม่เป็นไรครับพี่
เวทีสองมารอบสอง
ไม่เป็นไร แอปเขียวมันค้นหายากครับแอปเขียว เป็นไงโนม
แป๊บนึงลูกต้นฝากตังเอ้ยฝากตังค์ฝากโทรศัพท์ไว้ให้ยูหน่อย ขอบคุณค่ะ แป๊บไป วิ่ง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 
จะดีครับ 13 ซอย 1
6874
ภาคใต้มันท่วมมันท่วมช่วงต้นปลายปีนะ
อืม
ฝนตกหนักช่วงปลายปีเนี่ย
มันแล้วแต่มั้ง
นะ
บางช่วงมีที่ไหนปลายปีใช่ไหม
เออ
ที่จริงแล้วช่วง
เมื่อเช้าบอกว่าเมื่อเช้าคนบอกหนักมากจากปีนี้เมื่อคืนตี 2มารอบสอง
อืม
มาจากไหนวะน้ำ
มันน่าแถวนั้นมันติดข้าวหรือเปล่า
หาดใหญ่นะ
ทางใต้อ่ะติด
เออแถวนี้ด้วยแหละมั้งเนี่ย
แม่น้ำติด ต้นไม้ข้าวเยอะมันสมบูรณ์ไง น้ำก็มาเยอะ อืม ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
อะไรอะ โทรศัพท์ใครอะ
อยู่ ก้อยฝากไว้ให้อยู่นะ
โทรศัพท์เหรอ
หึ
เปลี่ยนหน้าจอก็ได้ อันนี้หน้าจอจริงมั้ง โอ้มันไม่เคลือบเลยเนี่ยของจริงเลย
ว่าเลขที่28
ซอยครับ
ซอย6
บัตรครับ
หาคนทาสีอยู่29ซอย1
ทำบ้านไง
รับจ็อบเขา
ซอยครับ
นะ นี่แหละค่อย เมื่อคืนมันโทรมา พี่ต้นมีคนงานสักสองคนไหมทาสีบ้าน29ซอย1ที่จริงบ้านเนี้ยถ้ารับได้เยอะนะเนี่ย ถ้า ขนาดจับมือได้เยอะเลย500เลยนะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ไม่เป็นไรพี่นนท์ไม่เป็นไรก็ได้ครับ ได้ไม่ต้องรบกวนพี่ด้วย
เสียงดีใจมาก
ไว้
ไม่กี่บอกว่าทำงานหมด
คนรักคนที่มีค่า
สองโมงอ่ะ
บล็อกก่อน บล็อก
บอกทำไมอะเผื่อมันมาก็ได้แค่เดียว
เท่าไหร่ฮะ คลินิกแลกบัตรครับ
บอกรู้จักคนชื่อไผ่ไหมเออ ไผ่38อ่ะ เออโจถามกัน
บอกเฉยๆแต่ยังไม่ได้ลบข้อความ
ได้พี่ได้พี่โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา ซอยไหนครับ F37
เข้ามาแต่เพื่อนมัน ขับรถจี๊ปแดงอ่ะ เพื่อนใน
เอาเสร็จก่อน
คอมเหมือนกันอ่ะที่บัตรมันใบขับขี่
ครับพี่ได้ครับ
ประชาชนมันอ่ะ
แหม จะได้ไปติดตามให้
วันที่ 8
ซอยครับ
102 ครับ
อ๋อ อ้าวไม่ไปทำงานเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวถ้า
อ้าวไม่ไปหาหมอเหรอ
มีวาสนาก็อาจจะได้จากพี่แบ่งมาบูชา
เออตอนนั้นอ่ะ
อาจจะยังไม่มีวาสนาครับ
ไปตอนไหนล่ะ ฮะ โอ้9 โมงครึ่งแล้ว ส่งไม่ได้ครับของขาด
ฮะ
ของขาด
อะไรของค่ะ
น้ำท่วม ก็ไปรวมที่หาดใหญ่หมดเลยนะ
ใช่
ที่ขนส่งอ่ะ
ศูนย์กระจายสินค้า
เออ น้ำท่วม
เหมือนบางน้อยอ่ะตรงนี้
เมื่อคืนแม่ค้าบอกว่าตีสองมารอบสอง แต่ปีนี้หนัก มากจ้าเมื่อคืนตีสองมารอบสอง แต่แม่ค้าที่เจ้าประจำที่รับต่อแคทโอนอ่ะ มันก็บอกว่ายังส่งไม่ได้ช่วงนี้
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
เขาเอาสินค้าหนีน้ำ พื้นที่สูง ท่วม ท่วม2 เมตรเกือบ2 เมตรเลยมั้งท่วมถึงหน้าอก